朋友那边，如果你们很想来泰国这边旅行，你们不用找到哪里，你们可以来找我们，我们对泰国很熟，这里是我们家嘛，所以你们放心，想要去哪里旅行，想要去哪里看看特别的东西，可以来找我们，来问我们，我们随时都可以回答我们，服务我们。谢谢你。
โอเคเชี่ยเชี่ยแล้วพบกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกได้เลยว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่คนจีนจ้องที่จะมาเที่ยวและมาลงทุนอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งช่วงโควิด2 ปีผ่านมาเนี่ย โอ้โห คนจีน ใช้คำว่าเก็บกด อย่างรุนแรง
อืม
นะครับ
อยากจะมาเที่ยวไทยมาก
อยากจะมาเที่ยวไทยมาก เก็บกดอย่างรุนแรงมากนะ ดังนั้นเนี่ยความอัดอั้นหรือความเก็บกดเหล่านี้นะครับ
ๆค่ะ
เราจะอาศัยจังหวะตรงนี้เข้าไป survey เชียงใหม่ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเล่าแผนที่ให้ฟัง
อ่ะ
คือ 1เราเข้าไป survey เชียงใหม่ ว่า แหล่งท่องเที่ยวเชียงใหม่ มีอะไรบ้างน่าสนใจ
ค่ะ
เพื่อ จะทำ roadmap ไว้ให้พรรคพวกเราที่จีนเข้ามา
อืม
1 2 3 4ว่าไป
ค่ะ
ที่คนจีนด้วยกันเองไม่รู้ เพราะว่าบางทีเนี่ย
อืม
คนจีนเวลาเขามาเที่ยวเนี่ย เขาจะมารู้ เมืองไทยเท่าคนไทยได้ไงถูกไหมครับ
ถูกต้อง
เราต้องเป็นผู้แนะนำเขา ไม่ใช่ว่าให้เขามาแนะนำเรา
ค่ะอืม
ใช่ไหม เราต้องไปสอดแสวงหาว่าที่ไหนน่าสนใจบ้างในเชียงใหม่ แล้วเราค่อยแนะนำเขา
อืม ค่ะ
นี่คือ สิ่งที่เราจะเข้าไป survey จีน พูดผิด survey เชียงใหม่
<laughs> ถูกต้อง
survey เชียงใหม่ เพื่อพาพรรคพวกจีนมาเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
สองคือหลังจากมีการท่องเที่ยวแล้ว เราสังเกตง่ายๆ คือเมื่อไหร่ที่ คนจีนมาเที่ยว จะมีการค้าขายเกิดขึ้น
ค่ะ
จะมีการลงทุนเกิดขึ้น
อืม
ทุกอย่างมันจะเริ่มจากการท่องเที่ยวก่อน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอจีนเข้ามาเที่ยวเข้ามาถูกใจบ้านเมือง โอเคต่างๆนานาแล้วก็จะเริ่มมาอยากอยู่อาศัยแล้ว
อืม
อยากมาอยู่อาศัย พออยากมาอยู่อาศัย เราก็มีโครงการคอนโดที่จะรองรับเขา
ค่ะ
ซึ่ง โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าใหม่ล่าสุดนะใหม่ล่าสุดเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูนะครับ FC รอติดตามนะครับ ว่าโครงการมันอยู่ตรงไหนยังไง
ค่ะ
ห้องมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะ จะพาน้องออยไปรีวิวนะครับ
ค่ะ
รอติดตาม เดี๋ยวให้น้องออยปิดคลิปนี้ เป็นภาษาจีนว่า เพื่อนคนจีน ที่อยากมาเที่ยวไทย
ค่ะ
เราจะเตรียมข้อมูลไว้ให้ว่ามีที่ไหนน่าสนใจที่เชียงใหม่บ้าง
อืม
แล้วก็เตรียมที่พักอาศัยไว้ให้ เดี๋ยวให้น้องออยปิดคลิปเป็นภาษาจีนครับ
啊，ค่ะ ก็所以呢，我们聊到现在，我们就想跟大陆朋友那边分享是，我们在泰国呢会帮忙你们寻找、准备数据啊、景点或是旅馆或是住的地方，服务你们。所以如果你们想来我们这边旅行，可以通知我们，这样的。
แล้วพี่เสริมเพิ่มนิดนึง บอกเพื่อนคนจีนด้วยว่า เพื่อนคนจีนถ้าอยากเที่ยวไทยให้สนุก อยากเที่ยวเชียงใหม่ให้สนุก ต้องมากับกลุ่มเรา เพราะเราเป็นคนพื้นที่ เราดีลกับเจ้าของพื้นที่ เราจะรู้ลึกรู้จริงมากกว่า
嗯
พวกคุณมาเที่ยวกันเอง บอกเพื่อนคนจีนหน่อยเป็นภาษาจีน
啊，朋友那边，如果你们很想来泰国这边旅行，你们不用找到哪里，你们可以来找我们，我们对泰国很熟，这里是我们家嘛，所以你们放心，想要去哪里旅行，想要去哪里看看特别的东西，可以来找我们，来问我们，我们随时都可以回答我们，服务我们。谢谢你。
โอเค เชี่ยเชี่ยแล้วพบกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ。